พิมลศรีวิกรบิ๊กเอเนี่ยอดีตสสเพื่อไทยนะ
ครับ
เป็นนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย
ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของกีฬา
เป็นประธานที่ปรึกษานโยบายด้านกีฬาของพรรคเพื่อไทยเอาการเมืองเข้าไปเรื่องโอลิมปิกแล้วทีเนี้ยช่วงพฤษภา66เพื่อไทยชูนโยบายด้านกีฬา
ครับ
ให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์และได้เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ คนนี้
มาคุณสุชัยนะเป็นนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสนะแห่งประเทศไทย2 สมัย
ใช่
ต้องบอกว่าวันนี้ไปคว่ำทีมเดิมนะ
โอ้โหชนะขาดเลยพรึบเลยนะ
โดย <laughs> ไปคว่ำทีม
สองสมัยเนี่ยขาดลิ้วเลยทุกคราวชนะ
เป็นนักธุรกิจด้านพลังงานต้องบอกเป็นมือประสานจริง10
ยอดเลย
ทิศอาจจะน้อยไปเป็นประมาณ12 ทิศ
<laughs> มันมีทิศไหนบ้าง
โดย
ทั้งสองทีมประกาศตัวชัดเจน
ครับ
ทีมพิมลศรีวิกรประกาศว่าท่านจะเป็นประธาน คณะกรรมการโอลิมปิกของประเทศไทย
ครับ
มีรองประธานโน่น บิ๊กแนทชัยภักดิ์ศิริวัฒน์เป็นอุปนายกคนที่หนึ่ง
นี่ ครับ
และเลขาธิการ
คุณธนา
คุณธนาชัยประสิทธิ์จากโอสถสภานี่ขณะที่ทีมคุณสุชัยก็ประกาศตัวเช่นเดียวกันสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมจะเป็นประธานโอลิมปิก
อุปนายกล่ะ
อุปนายกพิชัยชุนหวชิระ
โอ้นี่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
และรองนายกรัฐมนตรีนี่เล่นของใหญ่นะ
การคลัง ใช่
คุณวิชัยบอกติเขาว่าด้านมวยอยู่แล้ว
มวยสมัครเล่นครับ
เมื่อก่อน เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกมวยสมัครเล่นอยู่แล้ว
นะ ปัจจุบันก็เป็นนายกมวยอยู่
ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นอยู่
แล้วก็เวลาแข่งขัน กีฬาธรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยเขาเป็นประธานอยู่นะ
อีกคนหนึ่งจะเป็นเลขาธิการคือศรีศักดิ์อารีราชการันอันนี้เป็นลูกชายของพลตรีจารึกอารีราชการันเลขาธิการโอลิมปิกของประเทศไทยยาวนานที่สุด6 สมัย
โอ้โหนี่
6 4 24 25 ปี